เราคือเวรัญชพราหมณ์เป็นพราหมณ์ผู้ครองเมืองเวรัญชาแห่งนี้ ได้ยินกิตติศัพท์ว่าท่าน เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงอยากจะมาสนทนาธรรมด้วย แต่เหตุใดเรามาถึงที่นี่แล้วท่านไม่ยอมว่าเราผู้สูงอายุกว่าหนำซ้ำยังไม่ลุกขึ้นต้อนรับ และไม่เชื้อเชิญให้เรานั่งบนอาสนะเท่าเทียมท่าน
ท่านเวรัญชพราหมณ์ ในโลกนี้หรือโลกอื่น เรายังไม่พบบุคคลที่เราควรไหว้ ควรลุกขึ้นต้อนรับ ควรเชื้อเชิญให้นั่งบนอาสนะ ด้วยเป็นผู้มีธรรมเหนือกว่าเรา
เท่าที่ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ เราเห็นว่าท่านเป็นผู้ไม่มีรส
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้ไม่มีรส เพราะรสในกามคุณคือรูปรสกลิ่นเสียง และสิ่งที่มากระทบกายเราได้ละแล้ว แต่ไม่ใช่ผู้ไม่มีรสอย่างที่ท่านเข้าใจ
ท่านเป็นผู้ไม่มีสมบัติ ท่านเป็นผู้กล่าวการไม่ทำ ท่านเป็นผู้ขาดศูนย์ นอกจากนี้เรายังเห็นว่าท่านยังเป็นผู้มักเกลียดอีกด้วย
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้ไม่มีสมบัติหรือโภคะ เพราะสิ่งนั้นคือรูปรสกลิ่นเสียง และสิ่งที่มากระทบกาย ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้กล่าวการไม่ทำ คือการไม่ทำบาปไม่ทำชั่วทั้งกายวาจาและใจ เราเป็นผู้กล่าวถึงความขาดสูญแห่งราคะ โทสะและโมหะ ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้มักเกลียด กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เราเกลียดบาปอกุศลทั้งปวง แต่มิใช่ผู้มักเกลียดอย่างที่ท่านเข้าใจ
งั้นท่านก็เป็นผู้กำจัด เป็นผู้เผาผลาญ หนำซ้ำท่านยังเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิด
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้แสดงธรรมเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะ และกำจัดบาปอกุศลทั้งมวล เราเป็นผู้เผาผลาญกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ด้วยเป็นสิ่งที่ควรเผาผลาญ เราเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิดเพราะได้ละ ได้ทำให้ไม่มีอีกต่อไป เหล่านี้คือความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่ความหมายอย่างที่ท่านเข้าใจ ดูก่อนท่านเวรัญชพราหมณ์ ท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิด การส่งจิตออกไปภายนอก เพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผล การพิจารณาตนเองคือจิตดูจิตของตน เป็นมรรค มีนิโรธคือการดับทุกข์เป็นผล
พระธรรมเทศนาที่ทรงแสดง ได้ชี้ทางสว่างให้แก่ข้าพระองค์ นับแต่นี้ไป ข้าพระองค์ขอยึดถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ขอพระองค์ได้จำพรรษาอยู่ในเมืองเวรัญชา เพื่อแสดงธรรมโปรดชาวเมืองของข้าพระองค์ด้วยเถิด